สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมเบนซ์ Mega Moto ครับ
ผมอุ้ม Mega Moto ครับ
ผมบอกคุณผู้ชมเลยนะฮะว่าวันนี้นะที่ผมรีวิวซื้อกันให้ทันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าครั้งที่แล้วนะครับผมออกรีวิวนะครับวันเดียวนะครับ4คันผมบอกเลย4คันเนี่ยจบภายในวันเดียวหมดเลยนะฮะคุณผู้ชมนะฮะเพราะฉะนั้นนะผมบอกแล้วว่าคันนี้คุณต้องไวนะครับกับสภาพอย่างนี้นะครับเจ้า BMW นะครับ E90 ครับ
เป็นคันนี้เป็น 320i ด้วยนะ แล้วก็คันนี้เป็นปี
320i
2007และที่สำคัญกว่านั้นคือรถคันนี้แค่
ครับผม
2 มือ
สองมือ
แล้วมือก่อนที่ล่าสุดเลยอ่ะ เป็นนายทหารยศพันเอก
พันเอกใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ แล้วก็คันนี้เป็นสีแบบเขาเรียกเขียวมะกอกด้วย
ใช่ครับผมสีเขาเรียกว่าสีตัวนี้
หายาก ไม่ค่อยเจอบนท้องถนน
สีตัวเนี้ยค่อนข้างหายากนะบนท้องถนนนี่จะน้อย
น้อยน้อยมาก
และเป็นสีที่คือตอนออกรถเนี่ยเป็นสีที่มันแพง
ใช่
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมนะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับว่าคันนี้มันจะมีอะไรกันบ้าง
คันนี้นะครับ ขอย้ำอีกทีนะว่าคันนี้ก็คือ BM Series 3 320i
เป็นรหัสเขาเรียกว่ารหัส E90
E90 ใช่
คุณผู้ชมลองดูนะฮะสีสันภายนอกนะครับยังสวยงามอยู่นะมีริ้วรอยตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับคันนี้ล้อเดิมๆครับผมสภาพเดิมๆทั้งคันนะฮะ
แล้วก็คือสีเนี้ยบอกเลยบนท้องถนนถ้าเจอนะ เด่นเลยอะเพราะว่าปกติที่เราจะเจอก็เจอสีดำสีเทาสีขาว
ใช่ครับผม
สีนี้คือหายากอ่ะ
เรียกว่าสีหายากนะฮะแล้วก็คุณผู้ชมลองดูนะฮะตัวรถนะครับสันคมนะครับโค้งมนนะครับทุกอย่างนะครับยังอยู่ในสภาพที่เรียกว่ารถสมบูรณ์นะฮะไม่ได้โดนมานะครับสวยงามครับตั้งแต่หัวจรดท้ายเลยนะครับคุณผู้ชมนะมาพร้อมยางมิชลินนะครับคันนี้นะฮะ
ใช่
สภาพสมบูรณ์จริงๆมาถึงฝั่งด้านซ้ายกันนะครับคุณผู้ชมครับไล่ตั้งแต่ไฟหน้าเลยนะครับโอ้โห สวยงามขนาดไหนนะไฟหน้านี่ยังใสอยู่เลยคุณผู้ชมลองดูนะฮะกาบนี่สันนี่โค้งนี่ยังคมเลยนะครับเรียกได้ว่ารถนี่ไม่ได้โดนกันมาเลยนะฮะคุณผู้ชมสวยงามสีสันนี่จับใจกันไปเลยฮะ
แล้วที่
ต่อมาด้วยนะฮะภาษีนะ
ใช่ที่สำคัญภาษีนี่64 ปีหน้าเลย
64 ปีหน้าก็ยาวๆถึงเมษาคุณผู้ชมกว่าจะได้ต่อทะเบียนกันนะฮะโอ้โหสภาพครับยางเยิงนี่ครบถ้วนสมบูรณ์ทุกอย่างเลยนะครับเรียกได้ว่าคุณเอาไปเนี่ยขับหล่อๆกันเลยทีเดียวนะฮะไม่ต้องทำอะไรนอกจากเติมน้ำมันเติมตังค์ในกระเป๋าแล้วขับรถได้เลยนะครับคุณผู้ชม
ยาวๆ แล้วก็อีกอย่างด้วยนะนี่คันนี้เป็นฟิล์มสีเขียวตามแบบยูโรสไตล์นะที่รถยุโรปควรจะเป็นสีเขียวๆงี้
ยุโรปควรจะเป็นนี่มันต้องอย่างนี้อยู่แล้วฮะ คุณผู้ชมครับลองมาดูบั้นท้ายนะครับแม่โฉมงามคันนี้นะครับคุณผู้ชมนะฮะผมจะให้ดูนะฮะนี่ไฟนี่ยังใสๆสวยๆเลยนะครับใหม่เอี่ยมกริบกริบกลิ้งกลิ้งเลยนะครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่ามันครบถ้วนสมบูรณ์นะสมบูรณ์แบบอ่ะ
ใช่แล้วคันนี้ได้เซ็นเซอร์ถอย4จุดจากโรงงานมาด้วยนะ
รับรองว่าคุณถอยเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยที่คุณจะไปโดนอะไรข้างหลังฮะเพราะว่ามันจะร้องเตือนจนคุณรำคาญแน่นอน
ใช่มันก็ตึ๊ดๆเรื่อง แล้วก็นี่คันนี้เดี๋ยวผมเปิดกระโปรงหลังให้ดูนี่ได้กุญแจ2ดอกเลยนะอยู่ในพวงเลย
ครับขอดูด้านท้ายข้างในหน่อยเป็นไง
นี่
ปั๊บโอ้โหเปิดสั่งงานจากรีโมทนะครับข้างในนะคุณผู้ชมนะครับเรียบร้อยนะครับกว้างขวางนะครับใส่ของเรียกได้ว่าเยอะเลย
แล้วคันนี้คือ จะต้องบอกนิดนึงว่า E90 เนี่ยเขาไม่ได้มียางอะไหล่มาให้แล้ว
เดี๋ยวนี้ไม่มียางอะไรแล้ว
ใช่
ใช่ครับ
คือถ้ายางโรงงานเดิมๆมาเขาจะเป็นยางรันแฟตเขาก็จะไม่มียางอะไหล่มาให้แล้ว
รันแฟตคืออะไรบางทีคุณผู้ชมไม่รู้
คือยางรันแฟตเนี่ยมันจะเป็นยางที่แก้มแข็งพี่เวลาเราวิ่งโดนตะปูหรือยางแตกมันจะสามารถวิ่งได้อีกมี50โลขั้นต่ำด้วยความเร็วที่ไม่สูงมาก
นิดนึง ก็คือยังไม่แบนเลย
ใช่เพราะว่าแก้มมันจะแข็งมาก
ก็สามารถพาคุณผู้ชมไปถึงปั๊มหรือที่ปะยางได้นะครับต่อมานะครับฝั่งนี้นี่
นี่ตัวที่ฉุกเฉิน
เห็นไหมนี่เขาเรียกว่า
ไอ้สามเหลี่ยมฉุกเฉินอ่ะ
สามเหลี่ยมฉุกเฉินเวลาออกมานะฮะสมมติว่ารถคุณมีปัญหาอะไรคุณก็กางไว้นะครับมันก็จะสะท้อนแสงตอนดึก
ใช่แล้วก็กลาง ใช่ และที่สำคัญนะเมื่อกี้มันลืมพูดรถคันนี้คือน้ำมันล้วนไม่ได้ติดแก๊สครับ
เราไม่เคยติดแก๊สครับผม
มาต่อกันที่ด้านเครื่องยนต์นะครับเครื่องตัวนี้ก็จะได้เป็น4สูบ N ตระกูล N46
ใช่ N46 ครับผม
มันจะเป็นเครื่องที่พัฒนาต่อยอดจากของ E46 มา
E46
ใช่มันก็จะแก้จุดบอดของเขามาหลายจุดแล้วนะ
คือจริงๆ E46 ตัวหลังเนี่ยมันก็จะวาง N46 มาแล้ว
ใช่
แล้วก็ขยับมาเป็น E90 เลย
ใช่แล้วของ N46 ในเวอร์ชัน E90 เนี่ยก็พัฒนาต่อจาก E46 มาอีกหน่อยนึงแก้จุดบอดของเขาไป
สภาพเครื่องสวยงามนะครับ ไม่มีเยิ้มเลยนะครับคันนี้นะครับแห้งๆเลยสวยนะครับ
และที่สำคัญครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหล
ควันไม่ไหลนะครับขับทางไกลได้แน่นอนการันตีครับผม มาถึงด้านภายในนะครับคุณผู้ชมนะฮะลองดูกันนะครับตั้งแต่แผงประตูฝั่งด้านซ้ายครับผม
นี่ครับหนังสวยงามมากครับแล้วก็ลายไม้ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์เลยสวยงามครับผม
เรียกได้ว่าสวยสมบูรณ์แบบนะครับ
ใช่
เดี๋ยวขออนุญาตเทสกระจกไฟฟ้าครับผม
ครับผมลง ครับลื่นๆเลยครับ ขึ้น ลงอีกทีครับรบกวนพี่เบนซ์ปรับไฟฟ้าให้หน่อยครับ
ขออนุญาตเทสกระจกหูช้างนะครับขึ้นนะครับ ลงครับ ซ้ายครับ ขวาครับผม เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมนะระบบไฟฟ้าใช้งานได้นะครับต่อมานะครับคุณผู้ชมนะผมจะให้ดูเบาะนะครับเบาะนั่งหน้านะฝั่งด้านซ้ายนะครับก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับเดี๋ยวจะเทสระบบไฟฟ้าให้นะครับ
ครับผมเริ่มจากเดินหน้านะครับ ถอยหลังก่อนเดินหน้าสุดไปแล้ว
โอเคถอยหลังครับ
ถอยหลัง เดินหน้า แล้วก็พนักพิงนะครับนี่
ขึ้นครับ
ใช้ได้ครับผม
ลงครับ ระบบไฟฟ้าส่วนเบาะก็ยังใช้งานได้นะครับคุณผู้ชมนะลองมาดูนี่ภายในครับด้านคอนโซลครับผมสวยๆเลยนะฮะคอนโซลไม่มีแตกไม่มีหักนะครับลายไม้นี่สวยกริบเลยนะฮะไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับหรือว่าร้าวนะฮะ ช่องแอร์วิทยุทุกอย่างนะครับอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับผมยันเกียร์นะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติครับ มาชมแผงประตูฝั่งด้านคนขับกันบ้างนะครับคุณผู้ชม
นี่ครับชมเลยครับผมลายหนังสวยงามมากแล้วก็ลายไม้ก็ยังสวยงามผมลายหนังชัดๆใช่
ก็คือยังสวยงามนะครับในแบบเดิมๆนะคุณผู้ชมนะลองเทสระบบไฟฟ้าหน่อยครับ
ครับผมลง แล้วก็ขึ้น เนี่ยครับใช้ได้ปกตินะครับลงอีกที่
ลื่นๆกันเลยนะฮะคุณผู้ชม
แล้วก็ปรับไฟฟ้าข้างนะครับ ขวา ซ้าย ขึ้น ลงแล้วก็พับไฟฟ้านะครับเมื่อกี้ฝั่งนู้นจริงๆผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะคือทั้งสองข้างของคันนี้ได้เป็นกระจกเลนส์ฟ้าเลนส์สีฟ้าเนี่ยข้อดีคือเวลาโดนไฟสูงสาดมามันจะ drop แสงให้เรา
พับไฟฟ้า ครับ โอเค
จะทำให้เราสบายตาขึ้น
แล้วก็ยังพับไฟฟ้าใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับต่อมานะครับเบาะคนนั่งนะครับคนนั่งขับนะครับผมยังอยู่ในสภาพที่เรียกว่าสมบูรณ์นะฮะก็คือเบาะเนี่ยไม่ได้ยุบไม่ได้ยวบอะไรนะฮะยังแน่นอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมนะฮะลองระบบไฟฟ้าดูด้วยนะฮะ
นี่ตามตะเข็บไม่มีขาด ครับผมเริ่มจากเดินหน้านะครับ แล้วก็ถอยหลัง
ครับ
พนักพิงขึ้นมา
ครับผม
แล้วก็เอนลงครับใช้ได้ครับ
ใช้งานได้อย่างสมบูรณ์ดีกว่านะฮะต่อมานะด้านพวงมาลัยคุณผู้ชมเห็นไหมฮะพวงมาลัยสวยๆเดิมๆเลยนะครับสวยงามนะครับมัลติฟังก์ชันนะครับคุณผู้ชมนะฮะต่อมาแพนมาดูที่ไมค์กันดีกว่านะครับว่าไมค์คันนี้มันเท่าไหร่ครับ
กดทีนึง
สักครู่นะฮะปึ๊บ เหยียบเบรกนิดนึงครับ
สตาร์ทเลย นี่นะครับ
ปรับเลขไมค์ครับ
นี่ขึ้นครบๆไม่มีโค้ดโชว์นะครับ
ตอนนี้เลขไมค์นะครับ
มีครับมีโค้ดโชว์อยู่
โค้ดน้ำมัน
โค้ดน้ำมันหมดครับ
ไมค์คันนี้นะครับอยู่ที่ 185,098 กิโลเท่านั้นนะครับร้านเราขายแต่ไมค์แท้ๆนะครับไม่มีการกอไมค์นะครับคุณผู้ชมนะฮะ มาถึงด้านผู้โดยสารด้านหลังนะครับคุณผู้ชมนะเริ่มจากแผงประตูนะครับด้านขวาครับ
นี่ครับเมื่อกี้ที่ผมบอกอะไรหนังชัดๆเนี่ยบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะว่าอะไรหนังชัดคืออะไรนี่อยากให้เห็นอย่างเงี้ย
ลาย
เป็นลายเพราะหนัง
คือลายยังขึ้นชัด
ลายมันยังขึ้นชัดเพราะว่า BM บางรุ่นมันจะเป็นริ้วถูกไหมแต่อันนี้เป็นลายหนังเรียบมาลายมันยังชัดอยู่แล้วก็นี่ครับลายไม้เงาสวยครับ
โอเค สวยงามครับ
ฉ่ำแล้วก็ต่อกระจกไฟฟ้านะครับนี่ลง
กระจกไฟฟ้าครับน้องอุ้ม ลื่นๆเลย
แล้วก็ขึ้นครับลื่นๆเลยครับ
ปรื๊ดนะฮะเรียกได้ว่าไม่ติดไม่ขัดอะไรนะครับคุณผู้ชมนะลองมาดูนะครับแผงประตูนะครับฝั่งผู้โดยสารด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับคุณผู้ชมนะก็ยังเป็นแผงที่สวยงามนะเหมือนน้องอุ้มบอกว่าเนี่ยลายหนังชัดๆกันเลยนะฮะคือเดิมๆมาเลยนะครับ
ใช่
ลายไม้สวยงามทุกอย่างครับผมขออนุญาตเทสกระจกไฟฟ้าครับลงครับโอ้โหลื่นๆสบายใจขึ้นครับผม หายห่วงครับเรื่องกระจกไฟฟ้านะครับต่อมานะฮะคุณผู้ชมลองดูเบาะที่นั่งนะฮะด้านหลังนะฮะนั่งสบายนะผมว่ามันนั่งสบายนะถึงจะเป็นซีรีส์3นะฮะ
ใช่ แล้วคือมันมีแอร์ตู้แยกอยู่ด้านหลังด้วยนะ
นี่ไอสิ่งที่ผมชอบที่สุดคือตู้แยกแอร์มากครับเพราะว่าเราไม่ต้องกังวลเลยว่าแอร์ข้างหน้าเขาจะปรับมาถึงข้างหลังหรือเปล่าเพราะฉะนั้นอันนี้มีแยกเลยทั้งซ้ายและทั้งขวาคุณผู้ชมเย็นแน่นอนผมบอกเลย
ใช่ ใช่ คือลองคิดจินตนาการว่า E90 ตัวนี้เป็นรถไซส์ เล็กๆหน่อยอ่ะ
เล็กๆไซส์เล็กครับไซส์เล็ก
แต่มีตู้แอร์ถึงข้างหลังด้วย
ใช่ครับ
เย็นฉ่ำแน่นอน
ผมว่ามันโอเคมากเลยฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็นี่ผมอยากจะให้ดูตรงนี้นิดนึงนี่มีพักเท้าแขนใช่ไหมพักแขนออกมาครับโอ้โห วางได้สบายใจนี่
นี่ที่วางแก้วก็ยังอยู่
อยากจะวางแก้วน้ำก็วางได้ครับซ้ายขวาครับคนละแก้วไม่ต้องแย่งกันคุณผู้ชม
นี่และที่สำคัญอีกอย่างนะนี่ดูม่านหลังนะครับ นี่
โอ้โห
ก็ยังใช้ได้สมบูรณ์ครับผมนี่
ร้อน ครับ
เห็นไหมขึ้นลงลื่นๆเลยครับ
ทุกอย่างระบบไฟฟ้าใช้งานได้สมบูรณ์ครับบอกเลย
สมบูรณ์ครับผม
ถึงช่วงทดลองขับจริงกันนะครับคุณผู้ชมนะครับอย่างแรกเลยที่ผมสัมผัสได้นะครับผมบอกเลยนะฮะตรงนี้นะว่าคุณเอาไปเนี่ยเหมือนที่บอกเติมน้ำมันขับอย่างเดียวจริงๆนะเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นเครื่องช่วงล่างนะฮะสมบูรณ์มากๆไม่มีเสียงดังกวนใจกรอกกรอกกรอกนะรวมถึงระบบไฟฟ้าคันนี้ใช้งานได้หมดนะฮะเดี๋ยวผมจะให้อุ้มเนี่ยลองอัตราเร่งให้คุณผู้ชมดูนะฮะว่าคันนี้มันอัตราเร่งมันดีขนาดไหนนะฮะกับเครื่องยนต์
ใช่
เดี๋ยวก่อนไปดูอัตราเร่งนะ
4สูบ
ก่อนไปดูนะให้ดูภายในก่อน
นะ ภายในครับสวยงาม
นี่ลายไม้ สวย คอนโซลสวย
สวยงาม ทุกอย่างสวยงาม
เนี่ยออกถนนใหญ่แล้วคือก่อนพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์นะขอพูดช่วงล่างก่อนเลยนะ
ครับ
นิ่มเหลือเชื่อ ไม่คิดว่าแบบซีรีส์3
จะนิ่มได้ขนาดนี้
จะนิ่มได้ขนาดนี้ใช่
<laughs> ไม่คือจริงๆเราต้องบอกว่าจริงๆซีรีส์3มันก็นิ่มของมันมันก็ดีอยู่แล้วแต่ว่าอย่างเราที่เรารีวิวรถหลายๆรุ่นอ่ะคือเราไปเจอรถอย่างซีรีส์5มันดีกว่าซีรีส์ 3ซีรีส์7ก็จะดีกว่าซีรีส์5แล้วก็อย่างที่บอกครับ
ใช่ ใช่
เงินมันก็ซื้อรถมันก็แพงขึ้นมากอ่ะใช่สมัยป้ายแดงมันก็แพงกว่ากันเยอะครับ
<laughs> ตาม นั้น นี่นะ
แต่ผมบอกเลยนี่คือใช้ในชีวิตประจำวันได้สบายนะ
สบายมาก
สบายมากเพราะว่าตัวรถไม่ค่อยใหญ่มันขับในเมืองมันสบายนะไม่ว่าจะอัตราการเร่งในเมืองหรือนอกเมืองอ่ะมันไปได้หมด
แล้วเครื่องตัวนี้จริงๆไม่ได้กินน้ำมันขนาดนั้นด้วยนะ
ไม่กินนะประหยัดประหยัดนะสี่สูบนี่ประหยัดเลยบอกเลย
ใช่ เพราะเคยใช้รุ่นนี้อยู่ในเมืองอยู่พักหนึ่งอ่ะก็เติมน้ำมันก็ไม่เหวอนะก็แบบโอเคเลยอ่ะ
ผมใช่ครับเพราะว่าปกติเราขับหกสูบมัน
ใช้ได้เลย
<laughs> เวลาขับสี่สูบมันเลยรู้สึกว่ามันประหยัดมาก
คือบอกก่อน BM นี่พวงมาลัยจะคมมาก
ฮะ
เดี๋ยวนะขอเริ่ม
ใช่
เอาลองนะ
คิกดาวนะครับ
ไปแล้วครับ
โอ้ นี่ครับเปลี่ยนเกียร์นิ่มๆครับ นี่ครับเปลี่ยนนิ่ม
ช่วงล่างดีมากอ่ะช่วงล่างดีมากอ่ะ
ใช่
อัตราเร่งก็ดีนะผมว่ามันก็ดีนะฮะสี่สูบ
แล้วก็อีก step หนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะนี่ผลัก
มีอะไร step
ครั้งแรกจะเป็น S นะครับนี่ตากล้องตรงนี้ก็ได้
S
S
อ่า
พอ Tiptronic ลง
อ่า
อันนี้มี Tiptronic ด้วยนะลืมบอกไปเนี่ย
ใช่ ตอนนี้เป็น1แล้วนะ
อ่า
ออกปื๊ด
อันนี้เกียร์หนึ่งออกเปิดโอ้โหดึงยังเลย
สับ 2 3นี่ครับนิ่มทุกเกียร์ครับผมแล้วกลับมาเป็น
นิ่มๆเลย
D เหมือนเดิมแล้วก็ต่อที่พวงมาลัยฟังก์ชันเลยนี่ใช้ได้นะ
multifunction
นี่ ฟังเพลงเพราะๆอันนี้นะตากล้องไปข้างหลังแล้วเอาม่านขึ้นเลยแล้วกัน
ร้อนฮะร้อนฮะขอม่านนิดนึงครับ
เอากดผิดขอโทษ นี่ขึ้นนิ่มๆครับผม
ร้อนฮะตากล้องร้อนฮะกลัวตากล้องร้อน
แล้วก็ตรงนี้นะตากล้องดูตรงนี้นะดวงแอร์วนนะครับนี่ผมกดที่สั่งที่พวงมาลัยก็ยังใช้ได้ปกตินะครับนี่เห็นไหม
ก็คือสั่งได้จากพวงมาลัยเลย
ติดดับติดดับใช้ได้ติดปกติอยู่ครับผม
multifunction ใช้งานได้หมด
แล้วก็เมื่อกี้พี่เบนซ์มันยังไม่ได้บอกนี่คืออันนี้นี่ใช้ได้ครับนี่ใช้ได้
ระบบไฟฮะในรถยนต์ครับ
ก็คือบอกเลยว่ารถสมบูรณ์รถคันนี้วิ่งแค่ใช้มาแค่2มือเท่านั้น
ใช่ ใช่
ใช่
นะครับในเล่มก็2มือ
แล้วก็คันนี้ได้สีเขียวแบบผมไม่มั่นใจว่าในคอ BM เขาเรียกว่าอะไรนะแต่ผมขอเรียกว่าเขียวมะกอกแล้วกัน
แต่ถ้าเกิดว่าคนมองเนี่ยผมบอกเลยนะ คือคนอื่นอาจจะดูเป็นแบบว่าเป็นเขียวมะกอกแต่ว่าจริงๆบางคนมันมองเป็นสีทองนะ
อ่า อ่า
<laughs>
เหลือบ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 
แต่บอกเลยว่าตัวนี้คือสีที่หายาก
ใช่
ใช่
และเป็นสีพิเศษของ E90 เลย
ใช่ครับ
แล้วก็เจ้าของเก่านี้เป็นระดับ นายทหารระดับใหญ่อ่ะส่วนใหญ่นายทหารส่วนใหญ่ที่ผมเจอมาเขาดูรถกันดูแลรถกันค่อนข้างดีนะเพราะว่าเขาจะมีคนดูแลรถให้เขาอยู่แล้ว
ดูแล ดีใช่ เพราะว่าผมบอกเลยว่าคือสภาพรถสมบูรณ์แล้วก็ช่วงล่างดีเครื่องดีอย่างนี้นะฮะไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วบอกเลย
นี่เมื่อกี้ผมเปิดอีกขออีกอย่างได้ไหมคือผมชอบรถระบบรถใหม่ๆอย่างนี้มากเลยเวลาผมเปิดไฟเลี้ยวอ่ะบางทีอ่ะเราจะเปลี่ยนเลนใช่ไหมเราต้องดึงลงให้สุดแล้วมันถึงจะเปลี่ยนติดไฟเลี้ยวขึ้นมาใช่ไหม
คันนี้จบ ใช่ครับ
แต่ในรถใหม่ๆอย่าง BM เนี่ย E90 มีแล้วเราคลิกเบาๆ มันจะแท็บแท็บประมาณ3ครั้งแล้วมันก็หยุดไป
อ่าใช่
มันสำหรับเวลาเราจะเปลี่ยนเลนครับนี่ผมดันขวาแท็บแท็บ3ทีดับเองโดยที่เราไม่ต้องโยกก้านขึ้นสุดหรือลงสุดเลย
อืม อืม อ่า
นี่แหละนิดนิดหน่อยๆเนี่ยชอบมากเลย
เขาเรียกว่าดูแลและใส่ใจ
ยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า BMW นะครับ E90 คันนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดราคาที่ 389,000 บาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมคันนี้ผมบอกเลยว่าจัดไฟแนนซ์ได้นะครับคุณผู้ชมดาวแค่ 100,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมก็จะได้ครอบครองเจ้า BM สุดหรูคันนี้ไปแล้วนะครับคุณผู้ชมแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับ Mega Moto ครับ
และที่สำคัญซื้อให้ทันครับผม
ไปอุ้ม
ไป
เส้นกัน
กด Subscribe และกระดิ่งให้กับช่อง Mega Moto นะครับ เพื่อติดตามโปรโมชั่นและรถที่เข้ามาใหม่ได้ทุกวันเลยนะครับ